กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับทริปน่าน รอบนี้เอาใจคนอยากเที่ยวน่านแต่มีเวลาไม่เยอะ โดยทริปนี้ผมจะพาทุกคนบินไปเที่ยวน่าน 2 วัน 1 คืน ด้วยสายการบินนกแอร์ โดยจะเลือกบินไฟล์เช้าที่สุด เพื่อที่จะได้มีเวลาเที่ยวเยอะๆ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆก็ถึงน่านแล้ว และสำหรับแผนเที่ยวน่านในรอบนี้ บอกเลยว่าเที่ยวแบบจัดเต็ม ทั้งไหว้พระถ่ายรูปกับมุมชิคๆนั่งชิลคาเฟ่ไปกินเมนูขึ้นชื่อ และไปดูทะเลหมอกตอนเช้า เรียกว่าได้เที่ยวครบทุกรสเลย ตามไปดูกันเลยว่าทริปน่านรอบนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง
ก็หลังจากที่เราลงเครื่องมาแล้วนะครับ ก็มารับรถเช่า ที่เราเช่าไว้กับแอป d i m a t นะครับที่เราใช้ประจำเลย ก็เป็นแอปรถเช่าเนาะที่มีรถให้เลือกเยอะมาก มีตั้งแต่รถ อีโคคาร์ไปถึงซูเปอร์คาร์เลยนะ ก็คือสามารถเลือก เช่ากันได้ ก็คือแอป d i m a t เนี่ยมีทั้งแอปและเว็บไซต์ สามารถเลือกดูกันได้ในแอปและเว็บไซต์ได้เลย คือรอบนี้คือเราเช่าของHonda City เนาะได้รถมาแล้ว ก็สำหรับแอป d i m a t คือข้อดีของแอป d i m a t ก็คือ เราสามารถเลือกรถได้ตั้งแต่คือยังไม่ถึงสนามบินเลยเนาะแล้วก็มีบริการแอดมินตอบใน LINE 24 ชั่วโมงเลย แล้วก็เป็นการจองง่ายมากๆ ก็คือเลือกรถแล้วก็จองได้เลยสำหรับใครที่มาน่านหรือไปเที่ยวในที่ต่างๆ ในไทยก็สามารถลองเข้าไปดูในแอปกันได้เนาะก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ในด้านล่างเนาะโอเค ก็จากนี้คือเดี๋ยวเราจะไปลุยเที่ยวกันกับทริปน่าน 2 วัน 1 คืน เที่ยวไหนได้บ้างก็คือจะเที่ยวในตัวเมืองเป็นหลักเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปกินเที่ยวไหว้พระกันที่ไหน ไปดูกัน หลังจากเรารับรถเช่าจากไดเมทที่สนามบินแล้วนะครับ ก็มาหาข้าวกินกันในเมืองนะครับ อยู่แถวแถวศาลหลักเมืองเนาะก็เป็นร้านข้าวซอย ดูใน Google เนี่ยคือเป็นเหมือนร้านดังของที่นี่เนาะข้าวซอยร้านต้นน้ำเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีเมนูอะไรกินกันบ้างนะครับ ไป โอ้โหใส่แล้วเต็มที่เลย มาลองชิมกัน หลังจากที่เราไปกินข้าวเช้าเนาะเป็นข้าวซอยร้านต้นน้ำเนาะก็สำหรับใครที่ชอบ รสชาติข้าวซอยที่แบบไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับกินได้กลางๆอะไรครับก็สามารถมาลองชิมกันได้เพราะว่าที่ร้านนี่คือคนเยอะน่าจะเป็นร้านดังมากๆอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวคือ ชอบกินที่เข้มข้นมากกว่านี้แต่ก็ถือว่าโอเครสชาติใช้ได้เลยหลังจากกินข้าวซอยเสร็จเนาะก็เดี๋ยวเราก็จะไปที่วัดภูมินทร์เนาะก็ไปดูไปไหว้พระแล้วก็ไปดูภาพกระซิบรักบรรลือโลกเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้ที่วัดจะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเนาะก็คือใครมาน่านก็คือต้องห้ามพลาดเลยกับแบบ วัดภูมินทร์ กลับมาถ่ายรูปกับปู่ม่านย่าม่านเนาะโอเค ไปกัน เราก็มาถึงวัดภูมินทร์แล้วนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะข้ามถนนเพื่อไปไหว้พระกันที่วัดภูมินทร์แล้วก็ไปถ่ายรูปกับปู่ ม่านย่าม่านนะครับนี่ ด้านหลังก็คือเป็นวัดภูมินทร์เนาะ นี่ วันนี้ดูคนไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะปกติมาแล้วคนแบบค่อนข้างเยอะเลยอาจจะเป็นเพราะวันธรรมดาเนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกัน และเราก็มาถึง ด้านในแล้วนะครับ เข้ามาก็จะเจอกับ พระ พุทธรูปสี่ทิศนะครับ แล้วก็คือก็จะเจอด้านหลังก็คือจะเป็น ปู่ม่านย่าม่านนะครับ นี่เลยด้านหลังก็จะเป็นภาพ ปู่ม่านย่าม่านเนาะเอาหัวบังนี่เลย ก็คือเป็นรูปที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปคู่เนาะ โอเค และตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่น่านนะครับ อีกหนึ่งคาเฟ่ที่น่ามานั่งมากๆนะครับ ก็เคยมารอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวไปดูว่าบรรยากาศรอบนี้จะเป็นยังไง ไปชิมกาแฟกับชาเขียวกัน ไป จริงๆแล้วเคยมารอบหนึ่งละ รอบนี้ก็คือรอบที่แล้วมาไม่ได้กินกาแฟเพราะไฟดับ รอบนี้ก็เลยลองมาชิมกาแฟกันดู นี่เลย ก็คือโลโก้ของร้านก็จะเป็น จุดสีฟ้าเนาะ แบบนี้ ลองชิมกาแฟกัน ดีนะ สดชื่นเพราะอันนี้สั่งเป็น black coffee ใส่ยูสุเนาะ สดชื่นมาก ดีก็นอกจากที่จะเป็นชาเขียว นี่ไอตัวนี้ชาเขียวของที่ร้านรสชาติที่ดีแล้วก็กาแฟก็ดี บรรยากาศก็ดีนะมีที่นั่งหลายโซนมากเลยในสวนชิลอ่ะสายชิลคือต้องมานั่งชิลๆชมสวนชมนกชมไม้ก็เดี๋ยวสำหรับทริปนี้ของน่านเนาะเราก็จะเที่ยวตัวเมืองน่าน2 วัน 1 คืน ดูซิว่าเราจะเที่ยวที่ไหนได้บ้าง <laughs> มาดูดิว่าเราจะมีเวลาเที่ยวแค่ไหน ก็คือเป็นทริปน่าน2 วัน 1 คืนเนาะก็ทริปนี้เราจะนอนโฮสเทล กันในราคาหลักร้อย แล้วก็เที่ยวรอบตัวเมืองน่านแล้วลองไปดูกันว่าคือตอนนี้คือเที่ยวแบบ no plan เลยนะก็คือเท่าที่รู้ก็คือจะไปดูกันว่า2 วัน 1 คืนเนี่ยเราเที่ยวที่ไหนกันได้บ้างเนาะหลักๆก็คือในตัวเมืองน่านก็จะมีแบบไหว้พระจุดชมวิวเที่ยวคาเฟ่แล้วก็พากินพวกอาหารเหนือร้านอร่อยๆเดี๋ยวไปดูกันโอเคตอนนี้ขอนั่งชิลก่อนแล้วกัน และเราก็มาถึงที่พักแล้ว บ้านในกาดโฮสเทลนะครับ นี่เลย อยู่ใกล้ๆตลาดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเช็คอินกันก่อน ว้าว สวัสดีครับไปเดี๋ยวเราขึ้นห้องกันนะ ขึ้นมาอ๋อชั้น2จะเป็นส่วนกลางเนาะก็คือจะมี โต๊ะนั่งกินข้าวแล้วก็ พวกตู้เย็น อันนี้คือน่าจะเป็นอาหารเช้าแล้วนะใช่ไหม อาหารเช้าคือผัดไทย60 ปีน้ำเงี้ยว ไปกันต่อ นี่เลย ว้าว ไม่น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ที่พักเราน่าจะอยู่ชั้นนี้แหละ แล้ว คิดว่า น่าจะใช่ อ่ะ เดี๋ยวลองไขดูกัน นี่เลยห้องพักของเรา ห้องกว้างมากนะ ก็คือใครที่จะมาพักตัวน่านตัวเมืองน่านเนาะ ก็คือห้องขนาดนี้ก็คือคนเดียวก็นอนได้ ฟินฟินฟินเลยห้องนี้คืออยู่ที่ประมาณ 1,200 บาทก็คือมีห้องน้ำส่วนตัวสำหรับเตียงเดี่ยวโอเคเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะนี่ ห้องน้ำ นี่เลยห้องน้ำมีห้องน้ำส่วนตัว มีที่อาบน้ำด้วย แล้วคือนี่ห้องเรา นี่เลย มานี่เลย อันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดู ห้องน้ำรวมนะครับสำหรับคนห้องพักที่ไม่มีห้องน้ำก็ห้องน้ำก็มีห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องที่เป็นชักโครกเนาะแล้วก็นี่ กระจก ตรงนี้ก็คือจะใช้ห้องน้ำรวมกันก็ราคาอยู่ที่ 900 บาทต่อห้องพักได้2คนตกคนละ 400 กว่าบาทนี่เลยก็คือชั้นนี้ก็คือจะมี ห้องน้ำทั้งต้องมีห้องนอนทั้งหมด3ห้อง ห้องแรกก็คือจะเป็นห้องที่มีห้องน้ำ ในตัว 1,200 แล้วห้องนี้คือจะเป็นห้อง ที่ไม่มีห้องน้ำในตัวเนาะก็อยู่ที่900 บาทก็เดี๋ยวเรา อาบน้ำกันดีกว่า แล้วเจอกันพรุ่งนี้ ก็พรุ่งนี้กะว่าจะไปดู ทะเลหมอกที่วัดเขาน้อยเนาะเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเราจะเจอไหมไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีตอนเช้าครับกับตัวเมืองน่านนะครับคือตอนนี้เราก็มาอยู่กับจุดดูพระอาทิตย์อีกหนึ่งจุดตอนเช้าเนาะ ก็ กับที่นี่เลยวัดพระธาตุเขาน้อย นี่ด้านหลังคือเป็นพระพุทธรูปยืนนะครับ หันหน้าเข้าเมืองน่านเนาะ ก็จาก ที่ดูคือถ้ามาตอนเช้าคือเราก็จะเจอหมอกแต่คือรอบนี้เรามาคือมีหมอกอยู่ไกลๆอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงยอดภูเขานะครับก็คือแบบ บรรยากาศสวยมากแล้วก็คนเยอะมากด้วยไม่คิดว่าตอนเช้าคนจะเยอะขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวจะให้พาไปดูบรรยากาศกันนะครับนี่เลย สำหรับพระธาตุเขาน้อยนะครับก็คือถือเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่านเลยเนาะก็คือสร้างในสมัยเจ้าเมืองน่านด้านในพระธาตุคือจะบรรจุ เกศาของพระพุทธเจ้าเนาะใครมาเที่ยวน่านก็คือสามารถขึ้นมาไหว้สักการะกันได้แล้วก็มาถ่ายรูปตรงด้านหลังของเราคือจะเป็นพระพุทธรูปยืนหันหน้าเข้ากับเมืองน่านเนาะถ้ามาตอนเย็นก็คือดูแสงพระอาทิตย์เย็นๆสวยๆแต่ถ้าเกิดช่วงเช้ายิ่งถ้าเป็นหน้าฝนก็คือจะเป็นจะมีหมอกขึ้น ปกคลุมเมืองน่านเลยด้านหลัง ของเราคือสวย เหมือนด้านบนก็คือ มีให้แขวนโคมแล้วก็ บอกชื่อนามสกุลเพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับตัวเองแล้วก็คนที่จะอุทิศให้เนาะแล้วก็มีรอยเขาเรียกอะไรรอยเหมือนคล้ายๆลอยกระทงเนาะแต่เป็นเทียนเห็นว่าเมื่อกี้ก็คือจะเหมือนแบบลอยทุกข์ลอยโศกออกไปจากชีวิตอะไรเงี้ยครับ ถ้าเราเดินมาเรื่อยๆเนาะด้านหลังของพระยืนก็จะเป็นตัวพระธาตุเขาน้อยที่อยู่ด้านหลังโอเคก็เดี๋ยว หลังจากนี้เนาะ เราก็จะไปกินข้าวเช้ากัน ที่บริเวณตลาดนั่นแหละที่ โฮสเทลบอกเมื่อวานนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีเมนูอะไรน่ากินกัน ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินไปหา ข้าวเช้ากินของโฮสเทลเนาะก็เป็นร้านชื่อร้านอะไรนะขอดูร้านหน่อย
ตั้งบ้วย
ตั้
บ้วน
งบ้วนเฮงเนาะเป็นร้านอาหารเช้านี่เลยมาถึงพอดีก็คืออยู่ไม่ไกลจากที่พักเนาะหน้าร้านประมาณนี้
เฮง
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูเมนูข้างในกัน
อันนั้นเส้นเล็กก่อนนะ
อ๋อครับมาแล้ว แล้วผมไม่ได้ถ่ายรูป นี่เลยก๋วยเตี๋ยวแห้ง เมนูตอนเช้าน่ากินมาก นะครับขอถ่ายรูปก่อนแล้วกัน เฮ้ย นุ่มไหมเส้น กินแบบไม่ปรุงก่อนเลย ก็ดีอยู่นะ หลังจากที่เรากินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะครับก็คือตอนนี้พอดีเดินมาเห็นร้านหนึ่งดูหน้าร้านคือน่าเข้ามากก็คือเป็นเหมือนตึกไม้เนาะถ้าดูจากชื่อร้านน่าจะเป็นร้านติ่มซำก็คืออยู่ตรงแยกนี้เลยนี่ข้างหลังเดี๋ยวไปลองกันว่า ติ่มซำที่นี่จะอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเนาะแต่คือร้านดูน่าเข้ามากอ่ะเดี๋ยวไปดูเมนูข้างในกันว่าจะมีอะไรบ้างไป มาเรามาลองชิมเมนูของติ่มซำกันเนาะอันนี้คือ ขนมจีบกุ้ง ดี เป็นไง อันนี้อะไรถุงทอง
ถุงทองไส้กุ้ง
กุ้ง ดีนะ ถือว่ารสชาติโอเคเลยร้านดีมีมุมถ่ายรูปด้วยแล้วก็ร้านสวย เป็นตึกไม้โบราณ100 ปีแล้วก็มีเมนูแบบติ่มซำ ให้กินเยอะมาก นี่อ่ะอันนี้คืออะไร หมูเด้งกุ้ง ดูน่ากินนะ อันนี้คือซาลาเปาไส้ หมูแดงแล้วก็ไข่ ร้อนไข่เค็ม ลองชิมเลยก่อน ดีนะ ดี ดีแล้ว ก็ เดี๋ยวเรา กินอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเดินเล่นถ่ายรูปกันเนาะขับรถไปหามุมถ่ายรูปกัน และเราก็มาถึงมุมถ่ายรูปอุโมงค์ลีลาวดีแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเดินเข้ามาตรงอุโมงค์เนาะ นี่เลย ก็ตรงนี้ก็คือจะเป็น หนึ่งมุมที่เป็นเห็นเป็นอุโมงค์ลีลาวดีด้านหลังเนาะแบบนี้เลย ก็เป็นอีกหนึ่งมุมถ่ายรูปในเมืองน่านนะครับ ที่ ใครเที่ยวในเมืองก็มาเก็บถ่ายรูปแวะถ่ายรูปกันได้ โอเค เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน ไป สำหรับใครที่จะถ่ายอุโมงค์เนาะก็ถ้าเกิดใช้เลนส์ normal ปกติอะคือมันก็เป็นอุโมงค์แหละ แต่มันดูแบบ ไม่ดูเป็นแบบอุโมงค์เขาเรียกไงอุโมงค์ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อันนี้มันจะประมาณนี้ประมาณ
ลึก ประมาณนี้ก็คือมันจะไม่ดูแบบดูเป็นอุโมงค์ที่ใหญ่ๆ แต่ถ้าเกิดใช้เลนส์ซูมหรือเลนส์ fix สัก3 35อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบรูปนี้
ต้องบอกก่อนว่า 35 ของ APS-C นะ
อ้าวคุณถ่ายแล้วเหรอ
อ่ะ
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วครับ หรือถ้าเกิดมีมือถืออะใช้ประมาณซูมเป็นเลนส์ tele ครับ เนี่ยจากปกติถ้าเกิดเป็นเลนส์ normal ก็จะดูไม่เป็นอุโมงค์เนาะก็ต่อให้ถ่ายไงก็จะไม่เป็นอุโมงค์แต่พอ กดเป็น tele คูณ3เนี่ยมันก็ดูเป็นอุโมงค์ ขึ้นเห็นไหม ตัวเราก็จะแบบ ดูมีมิติมากขึ้นนะเนาะ
เป็นเทคนิคการดึงฉากหลังให้
ดึงฉากหลังให้ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ใหญ่
โอเค มาเราลองถ่ายกัน หลังจากที่เราถ่ายแล้วเดี๋ยวไปดูภาพกันนะครับ ว่างดงามครับ หยาดย้อยหอยสังมาก
อืม
แล้วเราก็เดินมาถึงวัดพระธาตุช้างคำแล้วนะครับ นี่ทางเข้าช่วงนี้ก็คือจะเป็นอุโมงค์ โคมไฟแล้วก็ ที่เป็นร่มนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ในอุโบสถแล้วก็ไปไหว้พระกันเนาะเดี๋ยวจะไปเดินดู พระธาตุกัน โอเค ก็สำหรับวัดพระธาตุช้างคำนะครับ เป็นวัดที่มีอายุมากกว่า600กว่าปีนะครับ ด้านหลังของเจดีย์ ของพระธาตุก็คือจะ มีช้างลายล้อมรอบอยู่ประมาณ24เชือกเนาะ ก็คือด้านละ6ด้านละ6เชือก เป็นวัดเก่าแก่ที่ ชาวน่านให้ความเคารพนับถือเนาะ โอเคใครมาเที่ยวในตัวเมืองน่านก็ไม่ควรพลาดที่จะมาแวะไหว้พระถ่ายรูปกันได้นะครับ ก็สำหรับ มื้อเที่ยงของเราวันนี้นะครับเรามากินร้านข้าวแกงวันดาข้าวแกงนะครับพอดีว่าที่พักที่โฮเทลเมื่อเช้านี้คือเขาแนะนำมาว่าร้านนี้คือเป็นร้านเด็ดของโซนตัวเมืองเนาะคนมากินกันเยอะมากเดี๋ยวไปดูกันว่ามีเมนูไหนน่ากินกันบ้างนะครับก็ดูจากที่จอดรถหน้าร้านแล้วก็คือคนเยอะมากๆเลยก็เดี๋ยวลองไปดูกันเพราะว่าดูจากด้านในคือมีคนนั่งเพียบเลยโอเคเดี๋ยวไปลองกันดูกันว่าจะอร่อยหรือเปล่าโอเคไปครับ แล้วเราก็มาถึงในร้านของป้าวันดี
วันดา
วันดา <laughs> มาแล้ว ข้าว กั้นจิ้น กัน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 สั่งมาแล้วอันนี้คือข้าวราดแกง เขียวหวานปลาดุกผัดหวานเนาะ ผัดเผ็ดหวาน แล้วก็อันนี้คือข้าวอะไรนะ ข้าวกั้นจิ้น
เข้ากันจิ้น
ข้าวจิ้น เขาบอกว่าจะเหมือนกับข้าวผัดนะผสมกับเลือด เนี่ย แต่ที่นี่คือ ไม่มีหมูกรอบ แล้วผมก็บีบไปแล้วโดยที่ยังไม่ได้ถ่ายรูป มาลองชิมข้าวกันจิ้นกันเลย มา ดี อันนี้ก็คือข้าวแกงเขียวหวาน ลองชิมดูว่าเป็นยังไง นี่เลย จานใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อ ว่าอร่อยนะอร่อย
นี่สีมันยังไว้แล้วเนี่ย
เห็นเขาบอกว่าคือร้านนี้คือจะมี ทำมาแล้วประมาณ30 กว่าปีเนาะเป็น คนเมืองเป็นคนทำ กับข้าวเองเลยรสชาติเมืองเมือง ตาเป็นแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวมาลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง ให้แต่ดูแล้วเหมือนแบบ ด้านหน้ามีกะทิด้วยน่าจะเข้มข้นอ่ะแต่ไก่ที่นี่เขาทำเป็นชิ้นๆนะ ไก่แบบดูไก่ น่าดีมาก อร่อยมาก เข้มข้นนะ และเราก็มาถึงหอศิลป์ริมน่านครับเป็นอีกที่หนึ่งที่มาเที่ยวตัวเมืองน่านก็น่าจะเข้ามาเดินดูงานศิลปะกันเนาะคือปกติแล้วก็คือผ่านมาบ่อยมากแต่ไม่เคยเข้าเลยรอบนี้ขอเข้าไปดูข้างในก่อนว่ามีอะไรบ้างเนาะ
ปู่ม่านย่าม่านกระซิบกันเนี่ยคือเป็นจินตนาการศิลปิน นะฮะที่เราค้นคว้าแล้วเพราะมันไม่มีตัวตนนะเราค้นคว้าเรื่องนี้เราก็เลยเชิดชูเกียรติท่านโดยเขียนเป็นภาพถ่ายทำหนังสือแล้วก็เป็นภาพถ่ายจิตรกรรมฝาผนังเมืองน่านนะครับอันนี้เป็นการแนะนำนะครับ
ก็สำหรับในหอศิลป์ตอนนี้ก็คือจะเป็น กลุ่มศิลปินเมืองละโว ที่มาจัดแสดงชม จัดแสดงงานอยู่เนาะก็คือจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองละโวลพบุรีเนาะ นี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้ ที่หอศิลป์ก็คือจะมีการจัดเวียน ปีนหมุนเปลี่ยนงานศิลปะไปเนาะ ก็ชิลอยู่นะสำหรับใครชอบงานศิลปะคือต้อง ลองมาเดินดู อันนี้ปู่ม่านย่าม่าน เวอร์ชัน comic อะ
น่านเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มาเที่ยวทีไรก็ไม่เคยเบื่อ เพราะด้วยความน่ารักเป็นจังหวัดที่เรียบง่ายแต่มีเสน่ห์และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเยอะมาก เลยทำให้มาเที่ยวน่านได้เรื่อยๆ แค่ฤดูที่ต่างกันก็สวยคนละแบบแล้ว ใครที่ชอบเที่ยวธรรมชาติ เที่ยววัด ชอบความเรียบง่าย อยากให้ลองมาเที่ยวน่านสักครั้ง รับรองเลยว่านอกจากจะได้ภาพสวยๆกลับบ้านแล้ว ยังได้ความทรงจำดีๆกลับมาอีกด้วย และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องไปคนเดียว และฝากติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ